สบายดี มานี่มากับสาวลาวคนสวยอีกแล้วมื้อนี้สาวลาวคนสวยสิพาไปตลาดพี่น้อง ไปตลาดเอกชัย ตลาดสด เดี๋ยวเราไปกันเลยมัน อันนี้เป็นถนนเอกชัย อันนี้ลงไปก็จะเป็น ไปสามแยกอันบางบอนพี่น้อง ทางหน้าก็จะเป็นสามแยกบางบอน สามแยกบางบอน เส้นไปทางพุ่นก็จะเป็นบางบอน1นะ ลงมาทางนี้ก็จะเป็นไปทางอีหยังนี่แหละข้อยก็ไปทางอันบางประกอบ8ไปทางพุ่น โรงพยาบาลบางประกอบ8ไปทาง ตรงไปทางนั้นก็สิเป็นโรงพยาบาลบางประกอบ8ทางนี้ก็สิเป็นเข้าเส้นบางบอน1พี่น้อง มันก็ไปหลายทางได้คำเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก็สิเป็นไปทางพระราม2แม่พี่น้อง ตรงไปมันก็สิไปทางตรงไปพุ่นก็จะเป็นมหาไชแม่พี่น้องไปทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายก็สิเป็นไปทางพระราม2ไปทางนี้ก็สิเป็นบางบอน1เส้นบางบอน1ไปทางนี้พี่น้อง ไปทางนี้มันก็สิเป็น ตรงลงไปมันก็จะเป็นมหาชัยรถกำลังไฟเขียวไหมพี่น้อง นี่เส้นเขาบางบอน1ไหมพี่น้องรถติดติดไหมยังไม่เข้าตลาดซ้ำเส้นเขาบางบอน1โคตรติดเลย อันนี้หม่องวินพีพีวิวเส้นเขาบางบอนโคตรติดเลย รถติดก็ติดแต่แท้ อันนี้มาฮอดวินแล้วเรียบร้อยแล้ว รถจอดเป็นแถวเลย
ครับผม ไปสายเนาะสาว
สิไปตลาด
สาวลาวคนสวยตัวนี้ มีเงินหรือยังซื้อ
สวยสวยแต่ซื่อแต่หน้าตาบ่สวย อันนี้เส้นเขาบางบอนหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เส้นเขาบางบอนหนึ่ง รถติดกะติดแต่แท้มึงเนี่ยรถหลายนี่ ออกไปทางนี้ไปทางเอกอันถนนเอกชัย แต่ทางนี้เป็นบางบอนหนึ่งแม่พี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสาวลาวคนสวยเนี่ยเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สบายดี